ใชสบายดีพี่น้องดีที่ตามได้ครับชมกิบบกอนพาลุยบรรยากาศในตัวเช้าๆพี่น,น้องเลยคือตาหน้าเช้ามันก็ตาแดงกระดเดือดบอลก็ได้หาปลุกได้พี่น้องเลยโอ้ยมวยแห้งครับพี่น้องวันนี้ก็ปอนก็สิได้หาล่าเช้าเลยทุกคนเลยจะได้กลับวันนี้แหละวันสุดท้ายละปอนตัดกาทตัดประจำพักผ่อนหันจนแจ้งพี่น้องเลยนี่ก็พร้มอมลุย ติดตามชมกันเลยเ ตกกไปแล้วทุกคนไหมขลังเวทนะโมฮาโมีคนตกก่อนเสียดายไปแล้เวยอดทนพีตกเถอบุคครน,น่าจะเอาลงีลหละบนพอเห็นหอยยังมันไม่อยู่ันทนตกอดตกแล้วมันไม่ได้เงินเชงหมืนองนง้น и Yeah กืนี่พี่น้องเอ้ยเหชปกระบุกเพิดคืนดนค่นลคนที่เอามาช่ากมกระบุกนี่แล้วมีหชโอ้ยเี๋บคนช่ารัาดกมกระบกนี่พี่น้องเอ้ย จะขบมันก็บกกนี้นะบน่านะกกที่กกที่ไปตรวเอ็ดหางเี้ยไปเพิกไปกเอาไปคอยจอบก่อนจะขับกต้นไปทา้นี้

รูปเรียกกับมีเฮ้าใช่ไหมขอนตาเชิได้เลาะเอ่อมือเชิคขอนมาหนิหาที่พักสิครับเพราะว่าเฮาตัวนี้กับแป๊ดโมงปลายละเฮาเชิได้กลับมาหนีินะเพราะว่ายันชิ้นเนาทุกเลยก่อนจะกลับแต่ว่าตอนเช้าตอนเช้านี่มาลุ้นน้ำประทองไปสิครับมาเปินชิมานหรือเปล่าเพราะว่าเฮาแยกเดียวไปเมื่อคืนนี้ก็ได้ ร่องธนหมายาทุกคนเลยร่องพธนหมา,อย,าอยู่เห็นแต่อู้แต่กะยังเห็นคนคนข้าชุกแล้วบอ็นข้าชุกแล้วรนววรอ่องบล เป็นเขาชุกแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ยังีท่านเห็นอีกเจะไก่ทั้งเลยเออพอวะฮะเออหอยอย่นี้โคงนี่ละันห้า้องสานดงน่เลยออกมาคโซนนี้มไปทั้งนั้นอ้โค้งท่านงูนะโค้งกูวงไให้ยังนี่โคงนี่เคยเคยาตรงพีตนา ข้าวสารท่านก็มเห็นข้าวมาสารนี่ไม่มีห้อยใดติ่งหอกมันนี่กินเนื้อข้าวนี่หาหอกมันนี่ไรแต่เดี๋ยวยังไม่ไหม้หอยเนาะหาข้อวหมุนฮะเลิกกัญญาพี่น้องเลยหาให้หาอยางสีแดงนะหาให้จิ้วให้กินข้าวเชก่อนแล้วเลิกก็ได้กลับแล้วบ่นนะกลับเชก่อนแล้วยังมาไหม้อยู่น้องเลยเอาชิ้นสดมา่งฝาเขานี่มาหอดแล้วก็ไปเอาหาเอจู้ให้กินกินข้าวพี่น้องเลยเดี๋ยวฟุ้งมันนี่บ่เออกินข้าวแล้วก็จะได้กลับบ้านแล้วบ่น แลเครื Workers, <cause> <mniej> ่องเามื่อเนียอยู่บ้านทุนบอลยเนี้ยไพี่นี่บนเชือก็เนียพี่เลยพอมาเครื่องเป่าเลยก็มีเอามาตัวเป่าด้วยเดีนะทุวคนเ่นะเสื้อินแห้งเลยละเาข้าวสารคนเนานะสียลอยถือมาต่ละเป่าเอามานี่เสียดายเว้ยห้อยมือเนหลายพี่น้องเอ้ยย่าอยามือเลย่ามือพมบคนก็เลยฮะจำเป็นแล้ว มีแมวอืมฉันใชไฟไม่ตลาดนะบอสสามเสต็ป,ปอัเ,อเห็ดกินกรให้กินพุ่งมน,น่ละทุกคน,นมีไต้กินชีนเท่านั้ทุกคนม่กนินชีนชีนมือฟ่าโคกโคชีนกระไรเร็วๆพุ่งมานี่ครับรนาของขักันเอ,อ้ยมาครหลังมันอดใจไ,ไ่ไหว้นี่เห็ดแล้วแหละก่อนได้หนึ่งอ้ทุกคนใครหลังมาเดอนชียงไรเด้อเมื่อนี่สชางชายยัน ทะเลน้ำได้เสียงายบ้างน,นี่นะเ,ออเพราะว่าอี่นี่โซนป่าเป็นข้าเป็นมาไม่ได้น้ำลีนี่นะขอหออยกกัดตกลกนเลยม,มาขลังเงาะเลยไ,ได้เลยทะเลกบแม่นอันนี้ก็น,อ,นองหลาย,ยอ,อยู่ตรงเมือหยัดเดียตะบ้านพุ่ดละเธอไม่เนาะมีไม่ได้กิน มาทุกคนมานี่ของอยู่ของกินพร้อมมาเลยนี่นะกินเครื่องในมันไตเราโคมกันเลยโอ้ขำมีละมาเดินคนเด้อนี่เอออันนี้ก็ชือกกระชามตัวนี้ก็ค่ถวายเงาเลยพี่น้องเลยมาได้ลงมือก่อนนะพี่น้องเลย ไปลอยนวดแห้งเลยอย่างนี้นู่อ้หาดอนวาสองแกงเรไปนี่เลยดีดีมาครับตามวชและวันับประกันโลดไป่นหอน่้ย่างั้นนอะไปรุกมาแล้วก็ไปหอมก่อน้นนเพิ่ไปไปทาไร่เหรอหน่งานอะไรเพื่อะ เขาโตยังห e, ุ่นเยอะไปทำห้อยมือเห็นบ้านเจ้อห้อยมือเห็นบอสห้อยหัอปูจักแล้วห้อยมือเอาทุกคนเครื่องคของกเก็บแล้วเรียบร้อยวันนี้พร้อมเดินทางเช่นทางนี้ตอนมื่อเชื่อว่าทองเป็นมือกองเถอว่ามันโหดช้ำเลยเพราะว่ามาสองคนรอดตายพี่น้องเอ้ยมือมานะไปพร้อมเดินทางแล้วมันนี่ จะลองของเลยลองย่งางมึงน้ำมันเลิกเป็นขาละคือสิบป้ายยี่อด thẳng Cái này mình khơi này mà ừ. ừ. kha nào của mình Ôi kha thô của kha của นี่ก็ขา้าเลยคนนะฮู้บไปดูอีทาง้ลยแปกแปลกมากนะเลยคนกับรถนี่ยผู้เล้ยง่สองเป็นผู้เชือ้อโยกวิ่งขึ้นนี้เฮ้ยวิ่ก่อนไปน้องเลยไปเลย men det er ikke lov å gå utenfor. โอ้ชายรถก็มัดสุดทันเลยวิ่งใหม่อีกน้องอเวิ่งสองเทื่อเอาวิ่งเฉ่ยเดียวบ่รอดทางก็โหดเกินขึ้นหันขึ้นได้ปะหันได้ย้วเนาะวิ่นหันขึ้นได้ย้วเนาะ เลยละรถไทยมานะแต่รถมาผ่านนี่จริงนั่งตอนนี้ก็มาหอดเ้วยนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มาแยกยืนหอดับท้องไปละเติมของเขาก็ได้เอ้าแยังยังเลยฝาได้เผาวยืมมาอันหนึ่งเลยหนาวก็ร้อนนี่คนก็ตกพี่น้องเอ้ยแข่งคนมาแต่ป้าผู้ชนะเท่านี่นะ ของปั่นแล้วสะของสดยังเลยแต่ของแห้งเป็นปุ๊ปากรรมรปั่นนะซดเนยแห้งนะเจ้าพนังอยู่จะชื่อราประคับรถเห็นมัเอาไปาม่ได้ยากมีหุนะปาก็เดี๋ยวไปซรถนะเนี่ยเขื่อนเยียกองแล้วกันใช้กาปันก็ทุกคนได้หเมื่อตอนลูตอนแม่เจก่อนหนาวก็นาว มาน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 เนเด้ขอบใจขอบใจเดีนี้ก็หดเหนมคนเลยพี่ hơn, น้องเยเงียบชิดด็กน้อยก็จกไปทั้งเรเือมดโ่สาวเงินเิน้หนาวทุกคนเลยหนาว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 เฮ้ยว่าประเทศไทยหนวนอ มาโต๊ะมาเชอญกโต๊ะมาเชิญเนี่ยเน้นอันนียก็เด้เดี๋ยวนี่ตัวนี้ของแห้งตัวนี้นะอืออยู่ใช่กะตื่นหลับแล้วเอ้ยว่าอีห้อมาแล้วอีห้อมาแล้วอ่ะขอเทิร์ฮอดชานแล้วกะ จะได้ขอตัวพักผ่อนหาอัำน้ำชิค่อนพี่น้องเลยเพราะว่าหนาวแห้งดีพิค่อนก็ได้นอนพูนหัวชาดอลไก็ได้เนี่ก็ดีใจได้บ้นมม่เนี่มแล้ว่อดกินโอ้เบก็ได้ลองซิมือนี่หันซีมือก็ซีมือก็อะไรเห็ดน่นะตกปลากระตุนนานๆนี่นี่ตกฟังนะตกอะซมือน่เสียบจได้ซีมือก็เห็ดนะโนโน่คักนะ ลูกสาวก็ลูกสาวเราบุค่อนก็นอนเราเปางง็นน้องเอ้ยพูนอนกกเนื้กางเทือนนี่เลยนอนอะไรเอ้ยไอไปเชื่อมดจ้ามาหอดเทืนนนอนฮอชานแล้วกะับบุก่อนกับจะได้หาคอโตอ่ำน้ำอ่ำไรชิค่อนพี่น้องเอ้ยแข้งพนมาเนี่ยนะพอดีเอาลูกนเออเนี่บุค่อนเอาศีนเนากกะจาชอบพันศีนกับจะกึ้นกุ้นเนี่ยเราทุกคนเลยเพราะว่าผู้เชื่ทางนี่ ใช้เวลามากก็อดเพิ่นก็สามโมงถูกไหมงดเพิ่นพอดีสามโมงชิ้นไปขึ้นจนขึ้นชิ้นนะกันนาพลนี่นะมีเอาชิ้นชดมากได้ถูกเลยกันอ้านี่โอ้โหหนาวเลยว่าถัง้งาด้วยเงาแหลงเลยเอาแต่เรากินนี้ก็นจะได้กอจบไอ้เพื่อนคนี้ก่อนขอบคุณมากๆใจร้ายที่กมาติดตามนะครับส้มคุยกันไหมคิดหน้าพี่น้อง